ห้องนอนของลี่ยาน เฮ้ยเหนื่อยชะมัดญาติเลย นี่เย่หลาน ใครจะไปคิดว่าเย่หลานนางฟ้าผู้สูงส่งจะมีสภาพแบบนี้ได้ ความเจ็บปวดจากการดึงวิญญาณ อาจารย์ก็สามารถทนได้ แต่เสียดายที่ดาบเล่มนี้ ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนอาจารย์ เจ้าฆ่าข้าเลยดีกว่า ในอดีตอาจารย์โยนข้าก็ลงในหุบเหวไร้ก้นบึ้ง ไร้ข้ามีชีวิตอยู่อย่างเดียวดายในนรก ข้าจะมีโอกาสฝึกฝนวิถีปีศาจรอดกลับมาได้ทั้งเป็น ข้ามีวันนี้ได้ก็ล้วนเป็นเพราะความเมตตาของอาจารย์ ข้าจะตอบแทนบุญคุณนี้ให้อาจารย์อย่างสาสม ข้าจะทำให้อาจารย์เจ็บปวดทรมานจนอาจารย์ต้องเสียใจที่ทำแบบนี้ อาจารย์ มีอะไร ศิษย์ได้ยินเสียงจากภายในห้อง กลัวว่าอาจารย์จะบาดเจ็บ อาจารย์เป็นอะไรไหมครับ ข้าขอเข้าไปได้มะ โอ้ยหนียังไงก็หนีไม่พ้น ยังคิดไม่ออกแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย เข้ามาสิ ผมที่ไม่ได้จัดการ รอยถูกฟ้าผ่า ไม่เคยเห็นนางในสภาพแบบนี้มาก่อนเลย ทำไมถึงรีบร้อนมาหาข้าเช่นนี้ล่ะ อาจารย์ ทำไมท่านถึงต้องฝากข้าไว้กับอาจารย์รองด้วยล่ะ ข้าก็กลัวถูกฆ่านะสิ ข้าบรรลุศีลครั้งนี้แล้ว ต้องการออกเดินทางท่องเที่ยว ไม่มีกำหนดกลับ ไม่สามารถสอนเจ้าได้ ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะไปฝึกฝนกับอาจารย์รองนะ อาจารย์รองของเจ้านะ ฝีมือสูงส่ง มีเขาคอยสอนเจ้า เส้นทางการฝึกฝนของเจ้านะย่อมสดใสแน่นอนเลย อะไรนะ อาจารย์ ท่านกำลังจะไล่ศิษย์ไปเหรอ ศิษย์ทำให้อาจารย์ผิดหวังหรือเปล่า บอกศิษย์ไม่ได้เลยนะ ศิษย์จะแก้ไขให้ดี รับรองว่าดีขึ้นแน่นอน อุ๊ย ตายแล้ว นี่มันอะไรกัน บอกแล้วไงว่าราชาปีศาจที่โหดเหี้ยม และกระหายเลือด แต่ทำไมถึงกลายเป็นแมวตัวน้อยที่น่าสงสารและขี้อ้อนไปซะละ ใครจะทนไหว ตอนนี้ฉันลืมจุดยืนที่น่าเคารพในใจของเขาไปแล้ว ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะไม่ได้ผลในขณะนี้ เขายังเป็นเด็กขาดความรักและน่าสงสารอยู่ งั้นข้าจะดูแลเขาเอง ฮิฮิ เหยาเอ๋อทำได้ดีมาตลอดฉันไม่ยอมไปฝึกฝนวิชาที่อื่น ก็อยู่ที่นี่ต่อไปเถอะ ขอบคุณอาจารย์มากๆครับ ลูกแมวตัวน้อยที่น่ารักชวนให้เอ็นดูจริงๆอะ เหยาเอ๋อในฐานะอาจารย์ข้าจะมอบดาบวิญญาณนี้ให้เจ้า ให้ข้าเหรอ ทำไมเจ้าไม่ชอบเหรอ นี่คือดาบที่อาจารย์ของข้ามอบให้กับข้าในตอนนั้น ตอนนี้มันเป็นของเจ้าแล้วล่ะ ที่จริงอะข้าชอบดาบเล่มนี้มากนะ เพื่อเอาใจเจ้านะข้าต้องทุ่มเททั้งเลือดเนื้อและเงินนะ ขอบคุณอาจารย์ที่มอบดาบให้ ลูกศิษย์จะดูแลรักษามันเป็นอย่างดี จะไม่ทำให้ชื่อเสียงของดาบยาหัวเสื่อมเสีย ข้ายังต้องบำเพ็ญเพียรต่ออีกสักระยะหนึ่งเพื่อพัฒนาฝีมือการบำเพ็ญเพียร เจ้าต้องตั้งใจฝึกฝนอย่าได้เกียจคร้านล่ะ ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้สำนักของเราได้ในการประชุมวีรบุรุษข้าวจิวในอีกครึ่งปีข้างหน้า ศิษย์จะไม่ทำให้ท่านอาจารย์ผิดหวังขอรับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในชาติก่อนไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ หรือว่าเพราะข้าเกิดใหม่แล้วทุกอย่างเลยเปลี่ยนไป ท่านกล้าเอาดาบที่รักยิ่งกว่าชีวิตมาให้ข้า ท่านกล้าเอาดาบที่รักยิ่งกว่าชีวิตมาให้ข้า ถ้าไม่มีชาติก่อนแล้วก็ข้าเกือบจะถูกกลอุบายของเจ้าหลอกลวงจนหัวใจแตกสลาย ลูกศิษย์ที่รัก วิชาที่เจ้าฝึกฝนมาทั้งหมดมอบให้ข้าเถอะ อาจารย์ ทำไมท่านถึงโหดร้ายอย่างนี้ เจ้าเนี่ยไม่มีค่าอีกต่อไป หญิงชั่วร้ายถ้าไม่ใช่เพราะข้าฝึกฝนพลังไม่เพียงพอ ตอนนี้ฉันคงถลกหนังคว้านเนื้อทำให้เจ้าเจ็บปวดทรมานไปแล้ว ก่อนหน้านั้นเจ้าต้องแสดงบทบาทเป็นอาจารย์ผู้ห่วงใยศิษย์ ข้าก็จะแสดงให้เจ้าดู แสดงเป็นลูกศิษย์ที่เชื่อฟังอาจารย์ และกตัญญูต่ออาจารย์ เขตต้องห้ามของนิกายเทียนหัว หุบเขาไร้ก้นบึ้ง ปีนั้นอาจารย์อยู่ที่นี่ผลักข้าลงสู่เหวลึก ไม่เคยคิดว่า ชีวิตข้าจะดีขึ้นด้วยการฝึกฝนวิถีปีศาจ พลังของข้าจึงเพิ่มพูนขึ้นอย่างมาก จงออกมาต้อนรับข้า ราชาของพวกแกมาถึงแล้ว